ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับ การติดตั้งโครงสร้างรองรับ walk way นะครับ ลักษณะของการติดตั้งนะครับ เราก็ใช้ L feet นะครับ อยู่ด้านหลัง เราใช้ L feet ยึดกับ เหล็กฉากนะครับ ยึดกับเหล็กฉาก แล้วก็เชื่อม คาน นะครับ ตลอดความยาว แล้วก็ใช้เหล็กฉาก2เส้นขนานกันไป เพื่อวาง walk way นะครับ ลักษณะการติดตั้ง ก็จะเว้นระยะห่างคานรับเนี่ยนะครับประมาณ 1 เมตรนะครับ ทุกๆ 1 เมตร นะครับ ย้อนมาดูของ L feet ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอุกนะครับ เป็นอุกสำหรับกระเบื้อง ซีแพ็ก โดยเฉพาะนะครับ นี่ต้องสั่งมา สำเร็จรูปนะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้ ทางเดิน walk way สำหรับ งานโซล่านะครับ เพื่อที่จะได้ มา maintenance ทำความสะอาดแผงโซล่าได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนะครับ